สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า วันนี้พามาชิม ครัวพี่ตุ่ยนะจ๊ะป้าตุ่ย ว่าจะพามาชิมราดหน้า ฝนก็โปรยปลายเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าปอยๆนะจ๊ะ พามาชิมช่วงค่ำๆนะจ๊ะ แม่ค้า วันนี้พา FC มาชิมราดหน้าทะเลพิเศษ
โอเคเส้น
หมี่กรอบ
เส้นหมี่กรอบโอเค
จ้ะ หมี่กรอบ เจี๊ยบชอบเน้นน้ำเหมือนเดิม แยกเส้นให้เจี๊ยบนะ
โอเค
พี่ตุ๋ยแยกเส้นให้เจี๊ยบ พี่ตุ๋ยร้านนู้นเขาขายอะไรเนี่ย
พวก
เค้กอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
พวกเค้กแล้วก็
อ๋อ
อาหารมันก็จะมี
จ้ะมีอาหารด้วยใช่ไหม
มีแล้วก็จะมี
อืม
สลัด
อืมทำร้านได้สวยมากเลยอ่ะ
สเต็ก
อ๋อ
อาหารผู้ดีแหละ
จ้ะจ้ะ
มีสเต็กมี นั่นแหละ
อืม เขาจัดร้านสวยดี
สเต็ก
จัดร้านสวยดีเดี๋ยววันหน้าอ๋อ
เค้กมีน้ำปั่นอะไรนี่ น้ำแก้วละ70 บาท
โอ้จ้ะ อืม
วันหลังก็มาลองสิ
เดี๋ยววันหน้ามาลอง
ลองดู
เขาจัดร้านได้ดีเนาะสวยน่ารัก
หมดป้าเนี่ยตั้ง6 ล้าน
เหรอโอ้โห
7-8 ล้านอ่ะเกือบ10 ล้านน่าจะ10
สุดยอด
ล้านได้ละมั้ง
จ้าจ้า
เพราะว่ามันทำแล้วทุบทำแล้วทุบไม่ถูกใจสักที
อ๋ออ๋อเหรอโอ้โห
พอทำเสร็จแล้วพวกรับเหมาก็ทำเสร็จแล้วมันก็ไม่พอใจ
เหรอ
ก็ไม่รู้กี่รอบ
เหรอ
ด้านในอ่ะนะ
อ๋อ
ตกแต่งด้านในอ่ะ
จ้า
หมดเยอะทุบทิ้งเลยเยอะ
โอ้โห แสดงว่ามีเงิน
ด้านในอาจจะสวยก็ป้าหนูไม่เคยเข้าไปสักที
อืม โอ้ทำแล้ว
เพราะเรากำลังเราไม่กินไม่ได้หรอก
ไม่พอใจก็ทุบ ฮะ
คนหนึ่งไม่ต่ำกว่า200-300เข้าไป
ต้องมีใช่ไหมจ้า
อันนี้ 40 บาทก็กินได้
อืม จ้าจ้า
แล้วมันอันนั้นอันนี้เดี๋ยวอยากกินแล้วมันจะไม่มีของรอด รอเยอะขนมเค้กเลย
จ้า อ๋อ
อะไรไอติมเลยนู่นนี่นั่น
มีหลากหลายมีไอติมด้วยอืม
มีหมดเยอะ
จ้าจ้า อืม
สำหรับคนอย่างว่า
จ้า
สูงวัยร้อยเลขเอามาได้นะ
<laughs>
ได้เงินอะไรพิเศษนะ
จ้าจ้าจ้า
มาได้สักรอบหนึ่ง
มาปาร์ตี้กันอะไรอย่างงี้
ไปกินทุกวันนะแต่วันนี้เงียบมาก
ใช่ไหม
มันไม่มีลูกค้า
อ๋อจ้า ฝนตกด้วยไหม
มันแพงเนาะ
จ้าจ้า
คนเจ๊กินแรกๆมีเยอะเลยเยอะกินเยอะเลยเขาลองไงเขาลอง
เหรอ เหรอเอามาลองอืม
มาลอง
จ้า
เสร็จแล้วก็หายไปหมด
<laughs>
เหมือนแค่คนกินแถวตลาดก็เข้ามากินกัน
จ้า
ทีเดียวแหละแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย
อ๋อจ้า
ป้าไม่เห็น บางคนก็กินตรงนั้นวันหลังมาก็มากินตรงนี้นะ
ร้านใหม่ใครก็อยากลองจ้า
วันหลังมาก็มากินตรงนี้
เหรอ เหรอ
ปกติลดราคาแพงๆด้วยนะคนละสาม
จ้า เปิดร้านใหม่ใครก็อยากลองเนาะ
กิน
อืมจ้า
3 40 50มั้ง
จ้า มีกรอบ วันนี้พาชิมราดหน้าทะเลหมี่กรอบนะจ๊ะ เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า น้ำซุปเน้นผักให้เจี๊ยบด้วยนะเน้นผัก เห็ดมีไหมวันนี้เห็ด
อืม
โอเค อากาศดีวันนี้เจี๊ยบนอนเพลินพี่ตุ๋ย
ใช่ หลับตื่นนะนี่ไม่ได้หลับสักทีเนี่ย
นอนเพลินน่ะมัน
มีแต่เพื่อนชวนไปดื่มเนี่ย
นะ อันไหน <laughs> มีแต่ชวนนะ
แล้วเพื่อนเขากินเขาดื่มกันอยู่แล้วอะ
จ้าจ้าจ้า
บอกว่าเออเดี๋ยวปิดร้านก่อนใจเย็นบอก
จ้า ใจเย็น
กินไปก่อนเลยบอกเหล้ากลมหนึ่งอะไปเลย
<laughs> จ้า <laughs> ปิดร้านก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้เวลาปิดร้านก่อนไปแน่
ไป ใช่ กินทุกวันเจี๊ยบ
<laughs> จ้าจ้า
ไม่เบื่อ
ความสุขแล้วเนาะเล็กๆน้อยๆ
เพื่อนก็ชวนทุกวัน
จ้าจ้า
เราก็รู้อยู่เราก็ไม่กินเยอะเราก็คุยไปอะไรไปนะ
เราก็มี limit จ้า
กินมากก็ไม่ไหวเรา
จ้า พูดง่ายว่าแค่เราแบบพอไปเป็นพิธ
ใช่เป็น
ีไปสังสรรค์กับเพื่อน
คุยกันนู่นนี่นั่นแค่นั้นเฮฮาปาร์ตี้อ่ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
แต่เราจะให้เราดื่มมากๆไม่ได้เพราะว่าตอนเช้าเราต้องตื่นเช้า
จ้า
ขายของ ไปได้แต่เขารู้เรื่อง
อืม จ้าจ้า
เขารู้เรื่อง
คือไปแล้วไม่เสียงาน
ใช่ ตื่นเช้า
<laughs>
ตี 3ก็จะตื่นแล้วรู้สึกมันรู้สึกเองอ่ะแจ๊บ
จ้า จ้าจ้าเคยอ่ะเนาะ
เราไม่อยากตื่นหรอกตี 3อ่ะมันตื่นแล้วตีอ้าวเราตื่นมาทำไมวะ
จ้า จ้า <laughs> เคยไงเคย
ไม่ใช่ แม่ตื่นมาทำไม
อย่างเจี๊ยบน่ะเคยตื่นเย็นก็เย็นอย่างเงี้ย แต่วันนี้อากาศดีไงพี่ตุ๋ยเจี๊ยบก็นอนเพลินไปนิดนึง <laughs> ก็เลยมาเนี่ยพา
ใช่
FC มาชิมค่ำเนี่ย
อืม
เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแม่ค้ากำลังบรรเลงจ้า เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปจ้า ราดหน้าหมี่กรอบจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าราดหน้าหมี่กรอบนะจ๊ะ วันนี้พาชิมราดหน้าหมี่กรอบจ้า
ซื้อมาแล้วใช่แต่ว่าเขาทอดมาไม่รู้กี่วันแล้วใช่ไหม
ทอดใหม่ๆเลยจ้า จ้าจ้า
เราจะทำขายให้ลูกค้ากินเราก็ต้องทอด
ใช่แล้วก็ทอดซ้ำ
มันจะได้ไม่
ให้กรอบๆ
มัน
ถูกต้องแล้วพี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยถูกต้องเลยพี่ต่อยพี่ตุ๋ย
ไม่อับไม่ มันจะได้ไม่อับไม่เหม็นไม่มันไม่เหนียว
จ้า จ้า ไปดูแม่ค้าทำน้ำราด ยั่วๆเลยจ้า
ชอบเหนียวเหนียวใช่ไหมเหนียวพอดีเหนียว
เหนียวเหนียว ก็พอดีนั่นแหละพี่ตุ๋ยเหมือนที่เคยทำให้เจี๊ยบแหละแต่เจี๊ยบชอบน้ำเยอะหน่อย
ใช่ น้ำเยอะอยู่
เดือดยั่วๆเลยจ้า
ทะเลนะ
สงสัยจะเปิดแอร์เย็นมากกระจกเป็นไอเลย
อืมมันอากาศแบบนี้ด้วยไง
จ้า
อากาศมันก็เย็นอยู่แล้วไง
จ้า
เจออย่างนั้นมันก็ต้องไอออก
เป็นไอกระจกเป็นไอ
โอ้ยคุ้มค่าแอร์ไหมเนี่ย เดือนละเป็นหมื่นแล้วเนี่ยเนาะ
จ้า
ตั้งแต่10 โมงมาเปิด
อ๋อเหรอ
10 โมงถึง3 ทุ่ม
อ๋อจ้าจ้า
ไม่ค่อยมีคนหรอก
จ้า
ใหม่ๆนี่เยอะ มันไม่มีที่จะจอดรถ
จ้า หลายร้านด้วย
ใหม่ๆนี่เยอะมาก
จ้า
ลูกค้าเยอะแต่ตรงนี้ก็หายไม่มีคนแต่ตอนนี้เงียบ
จ้า แล้วก็เปิดกันหลายร้านด้วยพูดถึง
แต่ตอนนี้เงียบ
จ้า
คน ไม่ญี่ปุ่นเนี่ย
พี่ตุ๋ยอย่าลืมเห็ดนะ
เออใช่
นานเห็นไหมเพราะว่าเจ็บเหล่แล้วว่าไม่มีเห็ด
จริงด้วย ลืมจริงด้วยลืมจริงด้วย
<laughs> อุ๊ยถ้วยน่ารักน่ะ ถ้วยน่ารักถ้วยญี่ปุ่นน่ารัก เจ็บเหล่แล้วว่าพี่ตุ๋ยใส่อะไร
อืม
ใส่ไปเลย ยั่วยั่ว น้ำซุปก็เดือดเดือดน้ำซุปก็เดือดเดือด แม่ค้ากำลังบรรเลงจ้า เสร็จแล้วน้ำซุปเสร็จแล้ว
เอา เส้นต่างหาก
แยกจ้ะ เพื่อนคุณผู้ชมจ้า ยั่วๆเลยวายน่ากินมากมาย
ไม่ได้ตักกุ้งขึ้นมา
น่ากินมากมาย
ตักกุ้งโชว์
<laughs> นี่ยั่วยั่ว ยั่วยั่วเลยจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ได้เวลาเราไปชิมกันเลยจ้าเรียบร้อยแล้วนะใส่พริกไทย อันนี้อันนี้อันนี้โอ้โห ยั่วสุด
เยอะเยอะ
ๆยั่วยั่ว เราไปชิมกันจ้า ไปชิมกันจ้า เอาปิดแก๊ส มีกรอบนะจ๊ะนี่ ไปเลยจ้าได้แล้ว นี่มีสระบัวด้วย มีเมนูหลากหลายนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า นี่เลย เราไม่เรียกป้านะจ๊ะ เราเรียกพี่นะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
ไหน
ตัวนี้ก็ได้จ้ะ สีฟ้า
สีแห่งการรอคอย
ชอบสีฟ้าใช่ไหม
สีแห่งการรอคอย
อ๋อเหรอ อ๋อสีฟ้าสีแห่งการรอคอยเหรอ ใช่ไหมไม่รู้นะเนี่ยพี่ตุ๋ย
เอารู้ดิ
เจ๊ไม่รู้
การรอคอย
อ๋อเหรอ สีฟ้าสีแห่งการรอคอยแม่ค้าบอก แล้วเราจริงๆ แล้วเราจะรออะไรเนี่ย เราไม่รอนะเราชิมเลยนะ เครื่องปรุง หาเครื่องปรุงก่อน
การรอคอย
พี่ตุ๋ยกระดาษทิชชู่
อยู่ข้างๆนั่นไง
ไหนอ๋อ เปลี่ยนระบบแล้วลืม ได้แล้วได้แล้วเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า กระดาษทิชชู่ โอ้ยหลานนอน
ถูกมันห้าแถว199 บาท
อืม
ห้าแพ็คเลยนะ
จ้าจ้า
แถวนี้มันพันกว่า มัน1,200
อืม เนี่ยเหรอ
1,280 เมตรอ่ะเนี่ย
อืม เดี๋ยวพี่ตุย
1,280 เมตร
หลานไม่
อันแค่20 บาท
ถูก
ห้าอันอ่ะ
ห่วงหลาน
ห้าแถวเนี่ย199 บาทหลาน
หลานไม่หนาวแล้วน่ะ
เขาเล่นโทรศัพท์
อ๋อ
เดี๋ยวพาหลานไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะ
อ๋อนึกว่าแต่เขาหลับ อืม
พาหลานไปเอาโทรศัพท์ก่อนเอาโทรศัพท์ไปซ่อนไปลูกปะ
อ๋อจ้าจ้า
ไปเอาโทรศัพท์หนูไป แป๊บนึงเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
<laughs> นึกว่าแต่เขาหลับ
ไม่หลับหรอกลูก
จ้า ได้แล้วจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ยั่วๆเลย วันนี้พาชิมราดหน้านะจ๊ะ นี่พาชิมราดหน้าร้านพี่ตุ๋ยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า มีกรอบๆนี่ ราดหน้าหมี่กรอบจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ราดหน้าหมี่กรอบ เรามาลงมือปรุงกันเลยจ้ะ เติมความหวานนะจ๊ะ เติมโรคไตนะจ๊ะ เติมความเปรี้ยวนะจ๊ะ แล้วก็เติมความแซ่บจ้า นี่เลยนี่เลย เติมความแซ่บจ้า นี่เลยจ้ะ ยั่วๆเลยจ้ะ ยั่วๆเลย แซ่บๆจ้ะแซ่บๆแซ่บๆน้ำกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ราดหน้าทะเลนะจ๊ะร้อนๆเลยจ้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ราดหน้าทะเล ลุย ลุยลุย แต่ชิมน้ำก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า น้ำตาลอีกนิด ชิมร้านไหนก็อร่อยไปหมด ยั่วๆ ยั่วๆจ้ะ แยกเส้นนะจ๊ะเพื่อนๆ คุณผู้ชมจ๋า เพราะว่าเส้นจะได้กรอบนะจ๊ะ ชิมกุ้ง เดี๋ยวรอแป๊บนึงแม่ค้า ไปตรงเนี้ยแป๊บเดียวจ้ะ อร่อย แซ่บ เผ็ด
เอาผัดกะเพราหมูกรอบครับ สองกล่องครับ ไข่ดาวด้วย
อร่อย อร่อย ร้อนๆเลยจ้ะเพื่อนๆ คุณผู้ชมจ๋า
เอาพิเศษเลยนะครับ
มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ที่ร้านไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ เปิดแต่เช้านะจ๊ะ 8 โมงเช้าก็ได้ชิมแล้วนะจ๊ะ ถึง 2 ทุ่ม กุ้งเด้งๆ กุ้งเด้งๆ ที่ร้านพี่ตุ๋ยอยู่แถวบ้านกลางนะจ๊ะ บ้านกลางอำเภอสีคิ้ว ที่ร้านจะกระทัดรัดนะจ๊ะเพื่อนๆ ร้านไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย กระทัดรัด ให้ดูบรรยากาศนะจ๊ะ บรรยากาศร้านประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ประมาณนี้เลย เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ตักยั่วๆ อิ่มแล้วก็ตักยั่วๆ